Bye bye.
ครับ
Det her, det er hovedet. Du laver nummer 3 kugle.
เอาnummer 3 kugle จะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
Fordi vi skal lave tre kugler, det plejer at være. En
อ่าโอเค
tre kugler.
โอเคได้ เอาอันใหญ่ ๆ หรือว่าเอาอันเล็ก ๆ พอ
En mellem.
โอเค
Fordi jeg har en lille, jeg har lavet en kæmpe og en lille.
โอเค โอเค
Jeg laver lige en sneengel, okay, mor?
ครับ ได้เลยลูก เย้ โอเค ไปหาตาอยู่ไหน ฮัลโหลทุกคน อัปเดตนิดนึงนะคะ เป็นอะไรชอบอัปเดตในรถ ก็คือว่านะคะเห็นขับรถอย่างนี้ จริงๆเป็นการขับรถครั้งแรกในรอบหลายๆวันที่ผ่านมานะ คุณพ่อติดโควิด โรงเรียนลูกเพื่อนๆลูกติดอะไรเงี้ย เราก็หลอนมาก ก็ทำให้เก็บตัวกันอยู่บ้านตั้งแต่ วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธวันนี้คือวันพุธก็คือเราเก็บตัวอยู่บ้าน 5 วันไม่ออกไปไหนเลย กับข้าวก็สั่งออนไลน์แล้วก็ให้เขามาส่งที่บ้านเอา ส่วนของพวกพัสดุอะไรที่เราจะต้องไปรับที่ไปรษณีย์ก็คือฝากคุณปู่ ของเด็กๆนะคะ รบกวนท่านไปรับมาให้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มีเรื่องให้ต้องออกมาทำธุระจริงๆ ก็จะมาอัปเดตคร่าวๆวันนี้นะคะ วันพุธ ที่ 15 ซึ่งเรามี plan จะบินกลับไทยวันศุกร์ที่ 17 ก็คืออีก 2 วันนะคะ ก็อย่างที่ได้อัปเดตไปก่อนหน้านี้ว่าคุณพ่อติดโควิดอะไรใด ๆนะคะ ก็ได้กักตัวจนครบกำหนดแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันแรกที่คุณพ่อ ออกจากการกักตัวแล้วจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อออกมาเมื่อเช้าแบบ7 โมงเด็กๆ ก็คือแบบดีใจมาก คือแบบพี่ Noah August วิ่งเข้าไปกอดคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย คือคุณพ่อก็กลับมาโอเคแล้วนะคะ กลับมาแบบว่าไม่ได้มีอาการโควิดใด ๆ แล้ว เนื่องจากว่าเราจะต้องบินวันศุกร์นี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จอง test PCR เพื่อที่จะไปตรวจโควิดกันเย็นวันนี้ เพื่อที่จะได้ผลวันเย็นวันพรุ่งนี้ แล้วก็เพื่อที่จะพร้อมบินวันศุกร์นั่นเองนะคะ งงไหมเออทำไมพูดเหมือนต้องแบบให้มันงงๆ ก็เป็นการ test PCR ครั้งแรกของทั้งพี่ Noah แล้วก็ August นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือจะเป็นแค่ quick test นะคะ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันกลัวว่าน้องจะแบบยังไงกันอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคยังไงเราก็ต้องตรวจเนาะก่อนบินนะคะก็เย็นนี้ไปตรวจมันก็เป็นอะไรที่แบบจุดตัดสินนะว่าถ้าผลออกมาว่าเราเป็นลบ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบินได้ แต่ถ้าตรวจออกมาแล้วผลออกวันพรุ่งนี้ว่าเป็นบวก คนใดคนหนึ่งก็คือ plan ไทยล่มทันทีนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเราเตรียมใจไว้แล้วว่าผลเขาอาจจะยังเป็นบวกเนาะ เพราะว่าในเคสของหลาย ๆ คนเนี่ยถึงแม้ว่าหายจากโควิดไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะเป็นบวกอยู่อีกเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพ่อทำได้ก็อาจจะบินตามไปที่หลังโดยที่มีใบรับรองแพทย์ประกอบไปด้วยว่าโอเคเขาได้ผ่านการเป็นโควิดมาแล้วก็ตอนนี้หายแล้ว แล้วก็ไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครได้แล้วและไม่ว่าผลจะเป็นยังไงจะบวกหรือจะลบยังไง เราได้ plan กันว่าจะจัดงานคริสต์มาสให้เด็กๆนะคะ ก็คือเราปีนี้เป็นงานคริสต์มาสที่เราจัดล่วงหน้าและไม่ได้เชิญใครเลยในญาติทุกคนนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยความสบายใจที่เราจะบินจะอะไรแล้ว เราก็อยากจะ save ครอบครัวเราให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นนะคะ ก็อยากจะให้ลูกๆของเรามีประสบการณ์บรรยากาศคริสต์มาสที่เดนมาร์กเหมือนที่เขาได้ทำทุกๆปีอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าได้ผลยังไงได้บินหรือไม่ได้บินยังไง ก็คงจะได้มาอัปเดตกัน สวัสดีค่ะทุกคนก็อัปเดตกันหน่อยนะคะ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ ก็ตาม plan คือเราจะไปเมืองไทยวันพรุ่งนี้วันศุกร์เนาะก็อย่างที่เล่าไปเมื่อวานว่า เราต้องรอผล PCR test ว่าทางครอบครัวเราเนี่ยผลลบหรือเปล่าถ้าลบก็คือได้กลับไทยพรุ่งนี้นะคะ แต่ตอนนี้ตอนพฤหัสเย็นแล้วผลก็ยังไม่มานะคือวันนี้ทั้งวันก็แบบลุ้นตื่นเต้นแบบ มันก็พะว้าพะวงมันยังแบบ ผลมันก็ไม่มาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หลังจากที่โรงเรียนล็อกดาวน์ไปนะคะก็พี่ Noah ก็คือเรียนออนไลน์อยู่บ้านแม่ก็จะวุ่นๆจัดของไปไทยบ้างทั้งที่ไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือยังหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่บอกว่าเราจัดงานคริสต์มาส ของครอบครัวเราฉลองกันเองอะเนาะเพราะฉะนั้นแม่ต้อมก็ทำอาหารคริสต์มาสแบบธรรมเนียมเดนมาร์กแบบ full set นะคะทุกคน ก็อยากให้เด็กๆ แล้วก็คุณพ่อครอบครัวเราถึงแม้ว่าเราจะผ่านอะไรมากมาย ไม่รู้ว่าจะได้กลับไทยหรือไม่ได้กลับไทยนั้น เราก็จะฉลองคริสต์มาสกันวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนนี้กำลังทำอาหารกันอยู่เนาะ แม่ต้อมก็เตรียมไปหลายอย่างนะคะ อาหารประจำคริสต์มาส ของคนเดนมาร์กก็จะทานกันหลักๆ คือทานหมู หมูที่มันเป็นหนังกรอบๆอะค่ะ หมู เขาเรียกว่า flæskesteg อันนั้นก็จะทานกับ มันฝรั่งแล้วก็จะมีเป็ดนะคะปกติถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็จะคือแบบอกเป็ดทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่ว่า ปีนี้เราฉลองกันแค่ครอบครัวเราเล็กๆก็คือแม่ต้อมก็เอาเป็นอกเป็ด2อกพออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็น caramelize มันฝรั่งแบบว่าเคลือบคาราเมล แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีพวกซอส แล้วก็มีทานกับผักดองอะไรเงี้ยนะคะ ผักแล้วก็ทำขนมด้วยนะคะ risalamande เรามาทำกับข้าวด้วยกันพร้อมๆกันเนาะระหว่างรอผล PCR test นะคะว่าเป็นยังไง ค่ะมา
โอ้
เอามา มีเด็กหิวก่อนเวลาสิ เอามามามา มามา มามา ช่วยมามีทำอาหารเหรอคะลูก น้องช่วยมามีทำ อาหารเหรอ
Mor han også skåret mange af dem ud.
โอ้ยน้องทำไมเลอะเทอะอย่างนี้พอแล้วลูกพอแล้ว เลอะเทอะละ มีเด็กมาช่วยป่วนนะคะระหว่างทำอาหารพี่โนอากับป๊าป๊า
Mor, jeg har jo
พี่โนอาป๊าป๊าเขาเล่นบิงโกกับที่ทำงานป๊าป๊าอยู่นะคะ
Jeg vil bare med at læse op.
Det er bare varmt. Det er virkelig julemad i dag, skatter. Det er brun kartoffel, kartoffel. Har du startet sådan? Ding, ding, ding.
Det er
Hov, er I klar?
Kom nu!
Ej, mor, du skal holde op for.
Og August skal lige have i hånd. Også.
Julegrød.
Så kommer der. Åh, åh, åh. Far, en lille hissig krop, og med sin krop, han gør et hop.
Hurtigere!
Ikke sandt?
Hurtigere!
Ikke sandt, imellem kommer Så. Åh,
Hurtigere!
nu. Nu er det jul, kom så!
Ej, jeg synes det Bakugan, du fik.
Ej,
Bakuganger!
nej, er det rigtigt?
Bakuganger har der virkelig meget ønsket mig.
Ej, hvor fedt.
Ja, mange Bakuganger.
I har altså fået nogle fede, fede ting, hva'?
Ja, August, se. Den der, den der, den der.
Til mor og far fra Noah.
Og se, det grønne der. Den er til dig og far.
Fra Noah.
Og det er en gave, jeg har lavet i skolen. Ej, du må ikke tage billeder af det der gave.
Mor må da godt.
I lommen.
Ej, nej, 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 nej.
Hold da det er klasser. Bedst.
Åh, det er Rayquaza.
Nå, det er den, jeg mega meget ønsker mig.
Ej, skal han ikke lige have en tak for den?
Nå, det er klart, kæmpe kone.
Ja.
Det var mega meget.
Nå.
Oh.
<laughs>
Ja. Good, good.
Der Babu sagt sådan.
Kæmpe gave.
Wow.
Ja, det er derfor, vi har med. Nu der har vi, det er derfor, vi har mega meget ønsker.
Ej, hvor er I heldige.
Jeg troede, det var en lille pakke af dem, som var kæmpe.
Ja. Ej, hvor vildt. Nej, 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 hvor er den vild.
Wow.
Ja.
Er det ikke meget flot med det der guld også?
Ja.
Okay,
Eller hvad?
nu gør vi sådan, hvor det ikke er mit det.
มา ไอ ถุงผ้าของพี่โนอาวาดเองดูสิ มีมามีป๊าป๊าพี่โนอา August แล้วก็หมาด้วยหมาโรมิโอด้วย น่ารัก
Far?
Ja.
อ๋อ
Hvordan gør man sådan, så det ikke er med det? Hvordan gør man sådan, så det flyver lidt?
ไหนละแกนี้เป็นแก้วที่ August ทำให้นะคะ
Hvor han begge to nede.
อ๋อ
Hvad? Nej. Ja, jeg synes, det var lige, jeg gjort det.
Så, der rejser man.
Snitøj.
Okay, det behøves det ikke.
Er der snitøj? Ja.
Åh, ikke for meget, for meget, for meget. Kan du spise det?
Ja.
Så er det fint.
Okay.
Nej, ikke med det.
<laughs> ทุกคนค่ะ ส่งเด็กๆเข้านอนแล้วนะคะ จัดงานคริสต์มาสให้เด็กๆ เรียบร้อยผ่านไปด้วยดีเด็กๆ happy เนาะแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ คุณพ่อก็ยังทำงานอยู่เลยนั่งทำงานอยู่นะคะ ส่วนแม่ก็เครียดอีกแล้วทุกคน เพราะว่าเราจะบินกันวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ผลตรวจ PCR เลย เราตรวจไปเมื่อวานนะคะ ช่วงเย็นแต่ว่าตอนนี้เวลา 2 ทุ่มกว่าแล้ว มันก็เกินวันหนึ่งมาแล้วอะผลยังไม่ออกเลย แต่ว่าแม่ต้อมก็ยังมีเวลาจนถึงพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าบินรอบประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ แต่นั่นแหละเราก็ไปถึงแบบเช็คอินอะไรประมาณแบบช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ย ก็โอ๊ยขอให้ผลมาแบบได้เร็วๆเหอะแบบทำไมมันต้องมีเรื่องให้ลุ้นให้เครียดให้กังวลทุก step เลย <laughs> แบบว่า ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ เออปัญหาแบบรุมเร้ามาก ก็เนี่ยค่ะกำลังดูหลายๆทางอยู่ว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวยังไงอัปเดตคร่าวๆแค่นี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรอีกแล้ว ถ้าได้ไปเมืองไทยยังไงก็จะมาว่ากันอีกทีนะคะ